อาหมอก็ว่าเหมันบ่เคยล้นเผา
ปาดพี่น้องสวัสดีค่ะ
นี่
พี่น้องเบิ่งปลาเบิ่งแหเดียวนี่แห
เหเดียวเด้อนี่เหเดียวนี่เหเดียวนี่
เดียวคักคักปาดปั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 ดได้หลายคัก อุ้ย ปาดบ้านประหูปีนี้
เหด้วยกันหน่อยๆนึง
น้ำก็ดีปลาก็หลาย ตกหมดปีหมดศาสตร์เลยเนี่ย
มันถือในข่อย ปีนั้นน่ะเสียงป้อนมันบอกข่อยมันว่า
ปาด
ปลาด่างเจ้ามันขึ้นหลายๆเด้อพี่อ้าย
อี
ข่อยไปวานมันก็ถือจังซี่ล่ะนี่
เจ้าสิไปบ้านอีกบ่นี่
โหมันมัน
พ่อยัง
มันหมดแล้วบ่
มื้อหลังพุ่นแล้วมันสิถืออีก
พ่อยัง
บ่
ให้อีวนเขาทายไปให้เอาใจ
เออถ่ายแล้วบ่
โอ้ยนั่ง
เดี๋ยวถ่ายอีกวันก็
โอ้
ทายไปให้เอาใจ
ยตายตาย
บอกเขาเอามา บอกเขามาเอาปลา
สำนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่สะอ่อนหลายแหเดียว ได้ตั้งว่าจักกิโลนี่ห้ากิโล แหเดียวนี่ห้ากิโลอ้วนมาเบิ่งเนี่ย
โอ้
โอ้ยยังว่าอุ้ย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 อุ
อาหมอมันว่ามันบ่เคยหล่นเผากู
้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอา